สวัสดีค่ะทุกคนมาดูกิจกรรมประจำวันของวัน คลิปนี้อาจจะออกอากาศช้านิดนึงนะคะ ดูสภาพเสียงเนาะ <sighs> ความสุขและกำลังใจอ่ะมันมีผลต่อการใช้ชีวิตของมนุษย์มากเลยนะคะ ก็ เอ๊ะกล้องมันมืดๆหรือเปล่า <laughs> มันก็จะมาเล่าให้ฟัง คลิปนี้เป็นคลิปที่ ออกหลังจากที่วันไลฟ์สด เปิดอกได้คุยกับพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่สามีของแม่วันเขาตัดสินใจแต่งงานใหม่โดยที่เขาไม่บอกพวกเราเลยสักคำนะคะ ก็เรื่องนั้นจบไปแล้วนะคะ ก็ move on ค่ะ เราก็ move on มันเป็นทางเลือกของลุงที่เขาจะเลือกที่จะไม่มีพวกเรา ซึ่งเป็นลูกของแม่ มันผิดหวังอยู่นิดนึงตรงที่เขาเคยพูดว่าเขารักแม่เรามาก รักที่สุดอะไรประมาณนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เราแบบรู้สึกเสียใจนิดนึงว่า คนรักแม่เราจะไปหาเมียใหม่ได้เร็วจัง แต่ก็เรื่องของเขาค่ะ ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่มีผลอะไรกับการใช้ชีวิตของเราค่ะ แต่ว่า ตัววันเองอะเหมือนรู้สึกหมดพลังงานทุกคน มันเสียงเปลี่ยนเลยเนาะ เสียงดูแบบไม่ปกติเลยค่ะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าคลิปนี้นะต่อจากที่วันไลฟ์สดค่ะ วันกำลังจะทำ ข้าวกล่องไปกินที่ทำงานนะคะ สามีเขาเลือกเป็นเมนูง่ายๆ วันทำให้เขาไปแล้ว เป็นเมนูอาหารฝรั่ง ส่วนวันเองอ่ะจะทำข้าวผัด ไปกินเป็นอาหารเที่ยง เราต้องห่อข้าวไปกินค่ะทุกคน ที่ทำงานทุกที่นะคะ เขาจะมีอาหารกลางวันให้พนักงาน แต่ว่าเรียกว่าเราต้องช่วยกันช่วยออกเงิน วันทำงานที่โรงแรม ถ้าเรากินอาหารที่ทำงานเราก็ต้องจ่ายเงินค่ะทุกคน แล้ววันก็เลยเลือกที่จะไม่กิน เพราะว่ามันเป็นอาหารฝรั่งแบบหน้าตาเหมือนเดิมทุกวันน่ะ มันกินไม่ได้ <laughs> กินไม่ไหวค่ะ วันเลยชอบเอาอาหารไปจากบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเรากินไปหลายเมนูแล้วเราจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อ <laughs> นะคะ เบื่อง่ายด้วยค่ะ แล้วก็หลังๆอ่ะทุกคน เรียกว่ามันเริ่มมีอาการ เบื่อที่ทำงาน ใครเคยเป็นบ้าง ทำมา10 กว่าปีแล้ว วันเป็นคนมีพื้นฐานจิตใจดีค่ะ ชอบทำอะไรแบบไปแบ่งเพื่อนกินด้วย แล้วทีเนี้ยมันจะมีปัญหานิดนึง ตรงเวลาเพื่อนเขากินเสร็จเขาก็ไม่ค่อยช่วยเก็บ มันไม่เป็นระเบียบอะไรแบบนั้นนะคะ แล้วเวลาเขาบ่นน่ะ คือหัวหน้าเป็นคนบ่นไปเรื่อย แล้วเวลาวันฟังอ่ะทุกคนวันชอบรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ท้อแท้ ที่เหมือนเขาบ่นเรา ชอบเป็นคนแบบนี้ค่ะ ชอบเป็นคนแคร์ทุกเรื่องใส่ใจทุกเรื่องประมาณนี้นะคะ แล้ววันก็เลยเหมือนเขาบ่นเรา แล้วหัวหน้า เขาจะรู้ด้วยนะคะว่าอุทัยวันเนี่ยบ่นไม่ได้ <laughs> ถ้าบ่นแล้ววันจะรู้สึกหมดกำลังใจอะไรประมาณนั้นแหละ มันเลยทำให้เราน้ำใจของเราอ่ะเหมือนมันเริ่มลดลงไปเลยค่ะ มันก็ ไม่อยากทำอะไรไปแบ่งใครกินละ วันก็เลย จะเริ่มปฏิวัติตัวเองอะค่ะทุกคน บางทีเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองค่ะ วันก็เลย ทำอะไรไปกินดีเนาะ แบบที่เพื่อนรู้จักหมดแล้ว เราไม่ค่อยอยากชิมกับเรา <laughs> แต่มันก็จะมี <laughs> เขาชินเนาะฝรั่ง เวลาเขาเห็นวันกินอะไรอ่ะ เขาชอบมองในจานข้าววันค่ะ ว่าวันนี้ทำอะไรมากินน่ากินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้วันเลย จะทำข้าวผัด ใส่กล่องไปกล่องเดียวไม่แบ่งใครทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ ทำไปแค่พอกิน แต่ว่าของที่เราจะใส่ข้าวผัดนี่ทุกคน โอ้โห อะไรบ้าง วันพยายามใช้กล้อง GoPro นะคะ ให้มันถนัดค่ะ ก่อนที่เทศกาลเก็บเห็ดจะมาถึง มันก็เลยมุมกล้องมันก็เลยแปลกๆไปค่ะทุกคน เรียกว่าเรายังไม่รู้จักมันมากพอค่ะ ยังใช้ไม่คล่องเท่าไหร่ วันมีลูกชิ้นปลาค่ะ มีหมูสับค่ะ เอาออกมาจากช่องฟิตนะคะ มีไส้กรอกค่ะ แล้วก็ไข่2ใบ วันจะทำเยอะเลยค่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะกิน2วันหรือกิน3วัน แต่ว่า วันจะผัดเยอะ แต่ว่าใส่กล่องไปเป็นกล่องเล็กๆ หลังจากคลิปนี้วันจะทำงานยาว5วันเลยนะคะ มันก็ต้อง วางแผนค่ะว่าเรา จะทำอะไรกินอะไรบ้าง ถ้าเป็นข้าวกล่องแบบนี้วันสามารถกินซ้ำได้ค่ะ แบบทำทีเดียวกิน3วัน หรือว่าเรียกว่าใส่ไป3กล่อง ใส่กล่องไว้3กล่องหยิบไปวันละกล่องนะคะ แล้วก็ เตรียมแกง เตรียมแตงกวากับ มะนาวเอาไว้ไปบีบ ร่างกายวันเลยเหมือนเหนื่อยนะทุกคน วันรู้สึกตัวเองเลยนะคะ เสียงเหนื่อยเหนื่อย บางครั้งมันก็หมดกำลังใจค่ะ มันรู้สึกท้อๆ <laughs> เป็นคนชอบจริงจังในอะไรเยอะเกิน เป็นคนที่เวลาทำอะไรตั้งใจเราก็ให้ใจอะค่ะทุกคน เวลาเกิดอะไรขึ้นมาในชีวิตอะ วันเป็นคน move on ได้ เป็นคนปลงได้ แต่มันก็รู้สึกค่ะ มันจะบอกไม่ได้ว่าเราไม่รู้สึกอะไรเลย บอกไม่ได้ค่ะ แบบนั้น เอ้า อันนี้คือลูกชิ้นนะคะ วันคิดว่ากุ้ง โอเค ทีแรกตั้งใจจะทำข้าวผัดกุ้งไส้กรอกนะ วันนี้ก็เลยกลายเป็นลูกชิ้นปลาไส้กรอก เราเอาออกมาละลายผิดค่ะ นี่ ก็เรียกว่า ข้าวผัดเนื้อแน่นมากเนี่ยนะคะ ของที่เราจะใส่ข้าวผัด แล้วก็หมูสับค่ะ วันนี้สามีไปทำงานค่ะ เขาก็มีอาหารกล่องเป็นอาหารฝรั่งเรียบร้อยแล้ว วันทำ มีคอมเมนต์ถามว่าสามีไม่กินอาหารไทยด้วยแบบนี้แสดงว่าเราก็ต้องเหนื่อยทำกับข้าวหลายเมนูสิ ทุกวันจ้า แต่เราก็มีความสุขนะคะทุกคน เราได้ทำอะไรให้คนที่เรารักและเขารักเราอ่ะ มันมีความสุขตรงที่เขาไม่เรื่องมากค่ะ เรียกว่าทำอะไรก็กินค่ะทุกคน ขอให้เป็นอาหารฝรั่งก็พอค่ะ อันนี้หั่นต้นหอมนะคะ เพราะฉะนั้นวันก็มีความสุขที่ได้ทำค่ะทุกคน ทำคลิปด้วย ทำอาหารให้คุณสามีไปด้วย <laughs> อะไรแบบนี้ ให้ทุกคนได้ชมด้วยว่าเขากินอะไร แต่วันนี้คือวันทำไปตั้งแต่เมื่อวาน ทำ2กล่องเลย เมื่อวานอารมณ์ไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะคะ มันก็เลยกลายเป็นชีวิตประจำวันที่เราเล่าไปเรื่อย เม้าท์มอยไปเรื่อยนะคะ ช่องของวัน วันไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องราวดราม่าในชีวิตเท่าไหร่ค่ะ ในแต่ละวันก็พยายามหลีกเลี่ยงค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้ว ช่องดราม่าชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย โอ้ มีเยอะมาก วันรู้สึกว่าขนาดเราเองนะคะ ที่เป็นคนทำช่อง YouTube เรายังไม่ค่อยอยากดู ชีวิตดราม่าเมียฝรั่งเลยค่ะ วันก็อยากดูช่องที่มันแบบบันเทิงบันเทิงฟังได้เรื่อยอะไรแบบเนี้ย วันอยากเป็นช่องแบบนั้นนะคะ วันก็เลยพยายาม ทำคลิปให้ทุกคนแบบเข้ามาคุยเมาท์มอยกัน <laughs> โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องปรุง เดี๋ยวเราไปทำ ข้าวผัดกัน เป็น สูตรของเราเอง ไม่ได้ทำให้เห็นว่าสูตรอะไรอร่อยนะ <laughs> เราใส่ ผงกระเทียม นะคะ เดี๋ยวให้ดู เราใช้ผงกระเทียมแบบนี้ค่ะ ผงกระเทียมสวีเดนค่ะ แต่ตอนนี้คือทอดไข่ไว้ก่อน เราก็ใส่ของที่สุกยาก คือของทุกอย่างอะสุกยากหมดแหละ ตอนนี้ยกเว้นข้าว ข้าวสุกแล้ว ใส่หมูสับ ใส่ไส้กรอก ใส่ลูกชิ้นปลานะคะ กระทะใบนี้มันจะชอบติดกระทะมากเลยนะคะทุกคน เคยเอามาทอดไข่ถูกแซวด้วยว่าโอ้โหแค่ทอดไข่ยังติดกระทะ <laughs> ยังอยากทำคลิป <laughs> เราไม่ใช่คลิปสายอาหารเด้อ เราเป็นคลิปสายเมาท์มอยค่ะ ทำไปด้วยคุยไปด้วย ใส่ผงกระเทียมนะคะ ใช้สะดวกมากๆเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ใส่รสดีฝรั่งเนี่ยค่ะ ที่หาซื้อได้ง่ายๆ ไม่ต้องง้อรสดีไทยนะคะ มันจะมีความเค็มนิดนึงนะ อย่าใส่เยอะนะคะ พริกไทยบดค่ะ เป็นพริกไทยบดหยาบนะคะ พริกไทยดำ น้ำตาลนิดนึงค่ะทุกคน นี่คือเครื่องปรุง ผัด ข้าวผัดนะ เรียกว่าเครื่องแน่นมาก เดี๋ยวผัดให้ลูกชิ้นกับหมูสับสุกค่ะ ใส่ผักนะคะ ผักของเราเป็น ผักแช่แข็งค่ะทุกคน ให้มีสีสันนิดนึงค่ะ ผักสุกเนื้อหมูก็สุกพอดี คือหมูและไส้กรอกเริ่มสุก 50% แล้วนะคะ แล้วใส่ข้าวได้เลย เพราะว่าข้าวเราก็เป็นข้าวเย็น ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ เป็นคนชอบข้าวผัดใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยจนพูดไม่ออกนะคะทุกคน เหนื่อยใจค่ะ move on ได้แต่ทำไมยังออกไม่ได้เลยประมาณนี้ <laughs> ไม่เกี่ยวนะคะ ออกได้แล้วแต่แบบความกับพลังของเรามันถูกหมดไปกับเรื่องที่เราไปจมปลักอยู่2วันที่ผ่านมานะคะ มันจะดีขึ้นนะคะป้าๆแม่ๆสัญญามันจะดีขึ้น ทีนี้ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ เราเหลือต้นหอมกับผักชีเราใส่สุดท้ายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวผัดน่าทานไหมคะ ตอนนี้ก็คือเหลือผัดให้แห้งๆค่ะ กระทะใบนี้เป็นกระทะที่ก้นมันไหม้ เอามาทำข้าวผัดอร่อยมาก เพราะมันจะได้กลิ่นกระทะค่ะทุกคน ขอชิมก่อนเลย เดี๋ยวเรากินตอนเย็นด้วยนะคะ เป็นคนใส่เครื่องปรุงทีเดียวแล้วอร่อยเลยจริงๆนะ Ja, vill du äta? Okej. Ja, te och bröd. Min matpaket jättefin. อ๋อ โอเค Ja, vi snackar en timme. Ha det bra. Köra försiktigt. Ha det.
เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัด มัวแต่คุยกับคุณสามีนะคะ ทุกครั้งที่เขาเลิกงาน เขาจะโทรมาหาค่ะ บอกว่าฉันเลิกงานแล้วนะ อีก1ชั่วโมงถึงบ้าน นั่นคือกิจวัตรประจำวันคุณสามี เดี๋ยวเราชิมกันเป็นอาหารเย็นด้วยนะคะทุกคน อร่อยมาก หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างคะ ผ่านไหม หน้าตาให้กี่คะแนนคะ รสชาติเต็ม10นะคะ สำหรับใครที่ไม่ชอบดราม่าต้องขออภัยค่ะ คือจริงๆเพจวันน่ะ ไม่ตั้งใจจะทำให้มันเป็นเรื่องดราม่า เห็นข้าวผัดวันไหม <laughs> กล้องนี่ไม่ชินจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้ามไป ต้องขออภัยสำหรับคนที่ไม่ชอบฟัง แต่ว่า อร่อย ตอนแรกชิมอร่อยอร่อย พอบีบมะนาวลงไปแล้ว ด้วยความที่เราไม่ชอบกินเปรี้ยวค่ะ กินข้าว 5 โมงเย็น พรุ่งนี้วัน ไปทำงาน 5 วันติดเลยค่ะ อร่อย เรามาคุยกันค่ะทุกคน คุยกันเล่นๆนะคะ คือชีวิตหลังจากที่วันเก็บเงินพอเพียงสำหรับชีวิตตัวเองแล้ว วันก็อยากใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานค่ะ เรียกว่าเราเหนื่อยมาเยอะทุกคน สามีวันถามว่า ชีวิตที่วันเลือกคืออะไร กลับเมืองไทยปีละ 2-3 เดือนค่ะ ช่วงที่หิมะตกหนักๆหนาวมากๆ ธันวามกรากุมภามีนาบ้าง เมษาขึ้นมาอยู่สวีเดน แล้วก็อยู่ยาวไปเลย ช่วงเมษาก่อนถึงเห็ดจะออก เห็ดออกกรกฎาก่อนที่ถึงเมษาขับรถเที่ยวให้รอบสวีเดนนอร์เวย์ไปเลย แล้วก็ พอถึงหน้าเก็บเห็ดไม่ไปไหน เก็บเห็ดยาวๆไปเลย สามีก็เลยถามว่าถ้าวันอยู่เมืองไทยวันอยากทำอะไร วันเลยพูดเล่นๆค่ะ ว่าวันอยากได้ฟู้ดทรัค คือรถขายอาหารค่ะ แล้วก็ขับตระเวนไปให้ทั่วประเทศเลยทุกคน แล้วก็พี่ๆน้องๆตรงไหนรู้จักวันก็มาคุยกันทักกันแบบไปเรื่อยๆค่ะ ลงใต้บ้าง ลงเหนือบ้าง ไปตะวันออกบ้าง ไปตะวันตกบ้าง พี่ๆน้องๆคิดว่าดีไหมคะ <laughs> แบบ ไปขายของด้วยเมาท์มอยด้วยได้เที่ยวด้วย <laughs> แบบนี้ค่ะ สามีวันเลยบอกว่าแล้วเธอจะได้มีเงินเหรอจากการทำความคิดแบบเนี้ย วันเลยบอกไม่มีหรอกเราอาจจะได้แค่ค่าโรงแรม ขายของได้แค่ค่าโรงแรมแต่เราจะได้ เที่ยวไปเรื่อยทั่วประเทศแบบนั้นนะคะ น่าสนุกเนาะใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับความคิดของวัน แล้วก็เราจะขายอะไร เนี่ยแหละค่ะปัญหา ลองคอมเมนต์มานะคะ ตอนนี้กินข้าวก่อน กินข้าวเสร็จแล้ว แพ็คข้าวลงกล่อง เตรียมทำอาหารกล่อง แล้วก็อาบน้ำนอน เตรียมตัวไปทำงานพรุ่งนี้ค่ะ
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
สายน้ำติดมา
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่ มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน